พระราชปรีชาญาณด้านความมั่นคงทางอาหาร ณ หมู่บ้านม้งแม่สาใหม่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านชาวเขาแห่งแรกที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมถึงในหมู่บ้านเมื่อปลายเดือนมกราคม พุทธศักราช 2512 ครั้งนั้นเองที่เป็นจุดกำเนิดโครงการหลวง โครงการพัฒนาชีวิตชาวเขามานานนับสิบสิบปี เพื่อยุติการปลูกฝิ่นและพลิกฟื้นผืนดินกว่าแสนไร่ให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกพืชแบบใหม่นานาชนิด พืชเมืองหนาวที่คนไทยอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า จะสามารถเติบโตได้จนกลายเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตคนไทยทั่วประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ กาแฟพันธุ์อาราบิก้า พืชต่างถิ่นจากแดนไกล พระองค์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขานำมาปลูกทดแทนการปลูกฝิ่น พร้อมกันนั้นทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักวิชาการปรับปรุงพันธุ์จนสามารถได้พันธุ์ที่ต้านทานป้องกันราสนิมซึ่งเป็นโรคระบาดกาแฟในเขตร้อนชื้นเช่นประเทศไทย วันนี้ กาแฟอาราบิก้าเป็นที่นิยมปลูกกันอย่างกว้างขวางจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคเหนือ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงโปรดให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง6ศูนย์ สนับสนุนช่วยเหลือถ่ายทอดความรู้แนะนำเกษตรกรในการนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเช่นเศษต้นถั่วเหลืองฟางข้าวหญ้าแฝก เศษไม้ยางพารามาเป็นวัสดุเพาะเห็ดต่างๆทั้งเห็ดพื้นบ้านและเห็ดพันธุ์ใหม่ๆเช่นเห็ดนางรมภูฏานเห็ดเป๋าฮื้อเห็ดหลินจือเห็ดโคนญี่ปุ่น จนปัจจุบันได้เป็นอาหารเลี้ยงชีวิตและสร้างรายได้แก่เกษตรกรในทุกภูมิภาคของประเทศ พร้อมทั้งทรงส่งเสริมด้านการตลาดการแปรรูปเกษตรอุตสาหกรรมจัดตั้งโรงงานหลวงแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกจำหน่าย พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศึกษาค้นคว้าการสร้างโรงหีบน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก ที่นิคมสหกรณ์อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เพื่อศึกษาการสกัดน้ำมันปาล์มและแปรรูปผลผลิตเพื่อการบริโภค ตลอดจนเป็นต้นแบบโรงงานขนาดเล็กที่ช่วยแก้ปัญหาการตลาดให้เกษตรกรสวนปาล์มของภาคใต้ ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในโลก 70 ปีที่พระองค์ทรงมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยที่จะพัฒนาให้ผืนแผ่นดินไทยเป็นแหล่งผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มั่นคงยั่งยืน ทรงส่งเสริมให้เกษตรกรไทยมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยีและการตลาด เพื่อสร้างระบบการผลิตอาหารของประเทศที่มั่นคงก้าวหน้า และพระราชทานแนวคิดเพื่อชีวิตแห่งความสุข ดังกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ความตอนหนึ่งว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการเกษตรนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ต้องผลิต ต้องดัดแปลง จำหน่าย และบริโภคคือใช้ ถ้าตลอดทางไปได้ด้วยดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความตั้งใจดี ด้วยหลักวิชาการที่ดี ทุกคนก็ได้ประโยชน์ และทำให้ส่วนรวมของเรามีความมั่นคงได้